Push Giant Boulders or Timber Pine Logs เราจะต้องไปผลักลูกหินก้อนใหญ่ๆ หรือว่าเป็นต้นสนก็ได้จำนวนระยะทางรวม ห้าร้อย เมตร เพื่อนๆเห็นจุดที่ทรายปักไว้ไหมคะ มันคือด้านล่างของ Rave Cave ที่เมืองนี้เนี่ยมันจะมีต้นสนค่อนข้างเยอะทางด้านล่างของเมือง แล้วก็ยังมีทางที่จะไปลูกหินก้อนยักษ์ๆก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกไปผลักอันไหนนะคะ เราสามารถทำได้ทั้งสองอย่างเลย คือจะทำสองอย่างให้ได้ระยะทางรวมกัน หรือว่าทำเป็นอย่างเดียวก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกค่ะ เดี๋ยวทรายจะพาไปดูตรงต้นสนก่อนแล้วกันนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการทุบต้นสนให้มันกระเด้งกระเด้งกระเด้งเลื่อนไปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวดูอันนี้นะ นี่ทรายทุบแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะเด้งแบบนี้ แล้วพอมันไปชนต้นอื่นก็เหมือนกับทรายทำด้วย มันก็จะรวมๆระยะทางเพิ่มให้เรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะตีหลายต้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะตีแค่ต้นเดียวแล้วก็ผลักมันไปเรื่อยๆก็แล้วแต่ อ่า ลักษณะของการทำเควสนี้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่จะไปยัง เอ่อ ไอ้ Giant Boulder ที่เป็นลูกหินยักษ์กันดีกว่านะคะ Giant Boulders เนี่ยมันก็มีกระจายกระจายทั่วแมปนะคะ แต่ว่าแถว Rave Cave มันก็มีอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะขึ้น Launchpad แล้วก็ต่อด้วยการขึ้นท่อลมไปนะคะ แต่ขอวนกลับไปอีกรอบหนึ่งเพราะว่ายังงงทิศทางอยู่ว่า เอ๊ะ มันไปทางไหนกันแน่ อ่า Launchpad นี่ก็อันนี้เด้งไปแล้วก็ไปต่อท่อลมได้หลายทางนะคะ ซันนึกออกแล้ว ถ้าไปทางขวาใช่ป่ะคะ นี่นี่นี่ด้านหน้าจริงๆเราก็มีนะ แต่ว่ามองไม่เห็นตอนที่ทรายอัด footage ทรายก็เลยจะบินวนไปทางซ้ายเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เพราะจำได้ว่ามันจะมีเขาหนึ่งแหละที่มันมีชัวร์ๆตรงยอดเลย อ่า เห็นแล้วนะคะ เขาด้านหน้านี้เอง เห็นไหมคะ เขาทางขวา อ่า นี่นะคะ จะเป็นทางที่เราต้องขึ้นไปตีลูกหินยักษ์หรือว่า Giant Boulders ถ้าใส่จำชื่อไม่ผิดนะ คือนึก นึกชื่อภาษาอังกฤษมันไม่ออกอะ โอเค อ่า สำหรับอันนี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ ทุบมันเลย ยิ่งมันอยู่สูงแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาที่มันกลิ้งลงไปด้านล่างเนี่ย ระยะทางเราก็จะได้ค่อนข้างเยอะนะ เห็นไหมคะ มันกลิ้งขึ้นไปทางนี้ แล้วก็กลิ้งลงมาเราก็ยังได้อีกนิดนึง ถ้าเพื่อนๆจะสไลด์ตัวลงไปด้านล่าง แล้วก็ทุบมันให้มันกลิ้งกลิ้งกลิ้งเรื่อยๆก็ได้ แต่ว่าทรายเลือกที่จะหันกลับมาด้านหลังนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็มี Pine Tree เอ่อ Pine Tree Logs เหมือนกันนะคะ น่ะ ทุบก่อนให้มันกลายเป็นท่อนซุง แต่อันนี้เหมือนจะไม่ต้องทุบเยอะนะคะ เพราะว่ามันทุบแล้วก็ชนกันไปแล้วก็กลิ้งลงไปเรื่อยๆเอง เห็นไหมคะ หรือเพื่อนๆจะมาลงตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปตรงที่ทรายบอกตอนแรกแหละ เพราะว่าอันนี้มันมีทั้งสองอันแล้วก็น่าจะทำได้ง่ายกว่า อ่า แค่นี้เองนะคะ ครบแล้ว ห้าร้อย เมตร โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่นี่เลยนะ